ได้ตั้งใจนะคะและลองนำไปใช้นะคะ ซึ่ง Google Classroom นะคะสิ่งสำคัญที่คุณครูจะต้องเริ่มต้นในโดยส่วนตัวของดิฉันแล้ว ก็คือการปรับทัศนคติ เป็นอันดับแรก ทัศนคติในที่นี้ก็คือในเรื่องของการใช้นวัตกรรม การยอมรับ การเรียนรู้ การเปิด นะเปิด ตัวเองที่จะรับ นวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับ สถานการณ์ปัจจุบัน อันนี้เป็นเรื่องที่คุณครูจะต้องทำเป็นเรื่องแรก นะคะ ในประเด็นที่2ในเรื่องของ Google Classroom นะ ก็คือห้องเรียนหัวใจสำคัญก็ยังอยู่ที่คุณครู นะคะ คุณครู จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการเปลี่ยนจากการเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้จัดการ เหมือนร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ ถ้าคุณครูเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ทำยังไงจะให้ลูกค้าติดใจในรสชาติของการชงกาแฟของคุณครู จากกาแฟ ธรรมดา อาจจะต้องสั่ง ใส่ส้มไหมวันนั้นที่ท่านผอ.วิไลรัตน์พาลองไปกินกาแฟส้ม นะคะใส่มะพร้าว คุณเห็นว่ากาแฟธรรมดาที่กับกาแฟส้มราคามันก็จะต่างกัน ก็เช่นเดียวกันกับการใช้ Google Classroom ที่คุณครูเรียนกันอยู่ นะประเด็นที่หนึ่งปรับทัศนคติก่อนนะคะ ถ้าทุกท่านยอมรับในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของยอมรับว่ามันคือทางออกและเป็นหนทางสำหรับการจัดการเรียนการสอน ของเราในยุคปัจจุบันถ้าคุณครูปรับทัศนคติและเปิดใจ นะ เปิดใจ ถ้าภาษาของ นัก HR คือนักพัฒนาบุคลากรเขาจะใช้คำว่า mindset เป็นการปรับ mindset ของตัวเองก่อนอันดับแรก ถ้าเราเห็นว่ามันคือวิธีการมันคือนวัตกรรมที่จะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูได้ อันนี้คือในฝั่งของคุณครูนะ ในฝั่งของนักศึกษา เพราะว่าในการใช้นวัตกรรมหรือการสื่อสารมันจะต้องมีทั้งสองทางคือทั้งคุณครูและก็ผู้เรียน มีห้องเรียนมีคุณครูแต่ ไม่มีนักเรียนเข้ามา หรือมีเข้ามาแต่ไม่มีกระบวนการเรียนการสอนร่วมกัน ก็เลยเป็นประเด็นที่สองที่ยกตัวอย่างในเรื่องของเครื่องชงกาแฟ ถ้าวันนี้คุณครูมีห้องเรียนแต่คุณครู ไม่ได้เป็นผู้จัดการห้องเรียนที่ สนุกสนาน
ผู้จัดการห้องเรียนที่สนุกสนานนะ ใช้คำว่า ห้องเรียนที่สนุกสนานเหมือนกาแฟที่อร่อย ห้องเรียนไหนที่เหมือนคุณครูที่ ใช้วิธีการเดิมๆลูกเล่นเดิมๆผู้เรียนก็อาจจะเคยชินและก็เบื่อ หรือ คุณครูเลือกสื่อวิดีโอที่ ยาวๆไม่น่าสนใจ ไม่สนุก ผู้เรียนก็ไม่เปิดดู แล้วก็เปิดข้าม หรือคุณครูเลือกไปดาวน์โหลดเอา หนังสือแบบเรียนมาจาก กองทัพของเราเนาะทั้งเล่ม มีอยู่70หน้า คุณครูคิดว่าผู้เรียนของคุณครูจะอ่านไหม แล้วมันเหมาะไหมกับตัว Google Classroom อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่จะทำว่า ทำยังไงให้ห้องเรียนของอาจารย์สนุกและอร่อย นะคะอันนี้ในเรื่องของ Google Classroom นะคะ อันที่สาม ที่อยากให้คุณครูได้ปรับนะปรับวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ Google Classroom เพื่อการจัดการเรียนการสอนก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ทำยังไงเราจะรู้ว่าผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ จาก Google Classroom นั่นหมายความว่า ต้องมีกระบวนการกลับคืนมาของชิ้นงานอันที่หนึ่ง มีร่องรอยมีการส่งใบงานนอกจากใบงานแล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับคุณครูก็คือว่า มัน จะมี สื่อที่อยู่บนเว็บนะคะอยากแนะนำคุณครูที่สว่างแดนดินได้ลองศึกษาและทดลองใช้ดูนะคะท่านผอ.วิไลรัตน์ก็คือ Word Wall ค่ะใครเคยได้ยิน Word Wall ไหมคะ Word Wall.net ไหนวิทยากรคนไหนเป็นวิทยากร Word Wall ได้ยินรู้จัก Word Wall ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
อาจารย์ วีรพงศ์วีรศักดิ์ อาจารย์ตอบ
อาจารย์ตอบ
วีรยุทธ์ค่ะ
ฮะ งั้นต่อ Word Wall wordwall.net รู้จักไหมคะ ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไร ลองคุณครูลองเข้าลอง search เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า Word Wall นะคะ W O R D W A L L L สองตัวนะคะ wordwall.net นะมันจะมีภาษาไทยและมีภาษาอังกฤษ มันจะมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันของภาษาอังกฤษกับเวอร์ชันภาษาไทย เขาจะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเรื่องการผลิตสื่อการเรียนการสอนฟรี อย่างเช่น เกมจับคู่ วงล้อลูกโป่ง ทายคำปริศนา หลักการง่ายมาก copy link เหมือน Google เลย นะคะดิฉันลองใช้แล้วเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าคุณครูเราลองเอามาบูรณาการและลองเอามาใช้ดูดิฉันว่าก็จะเป็นความก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งที่ทางกศนสว่างแดนดินได้เพิ่มทางเลือกของ ร้านกาแฟของอาจารย์ให้มีความสนุกสนาน ยิ่งขึ้นทำให้ประเด็นที่3ที่จะบอกว่าผู้เรียนมีความสนุกกับการเรียนรู้ผ่านเกม อย่างไร นะคะ ก็อันนี้ก็ฝากไว้ใน3ประเด็นนะคะ อันนี้แนะนำนะตัว wordwall.net ง่ายแล้วก็ใช้ได้กับทุกคนคุณครูไม่จำเป็นต้องมีทักษะคอมพิวเตอร์เลยค่ะขอแค่มี อีเมลของ Gmail นะคะก็จะสามารถใช้งานได้เลย นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับเราออกแบบ นะคะ ก็คิดว่า ในการจัดการเรียนการสอนหรือการอบรม ครั้งนี้เนี่ยทางกศน.สว่างแดนดินก็จะ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของโครงการนะคะวันนี้ท่านผอ.วิไลรัตน์อยากให้ชมผลงานด้วยใช่ไหมคะ ชมผลงานด้วย งั้นขออนุญาตช่วงเช้า